เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะผมเดี๋ยวเอาหน้านี้หนีก่อน โอเคมา ก็ผมเห็นในคอมเมนต์ของ ก่อนที่จะไปเข้าวันนี้นะครับเดี๋ยว คือผมเห็นคอมเมนต์อ่าไม่ใช่อะไรสิ คือไม่ได้จะว่าอะไรครับ คือบางคนเนี่ยใส่โค้ดไม่ได้นะ ซึ่ง ผมเองเนี่ยก็ได้เปิด ไอ ดี ใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นนี่เป็น ไอ ดี จาก Steam นะฮะ ซึ่งภาพจะลื่นไหลกว่าที่ผมเล่นปกตินิดนึงนะครับ เพราะว่าปกติเป็น ไอ ดี จากเอ่อ Simulation นะครับผม โอเค ทีนี้มาดูในกล่องจดหมายนะครับ นี่ที่ผมเอาคืนมาก่อน อ่านี่นี่ทุกคนเห็นตรงนี้ปะ นี่นะครับเนี่ย ทุกคนจะเห็นอันที่สองนะฮะ ที่ผมก๊อปแล้วก็เอาไปใส่นะครับเนี่ย มันจะเป็นแถบดำๆนะฮะ คือผมก๊อปแล้วผมมาใส่เว้ย มันก็เลย กลายเป็นอันนี้นะครับผม เดี๋ยวย้ายมาฝั่งนี้แล้วกัน จะได้ชัดๆนะ มันก็ยังใส่ถือว่าใส่ได้นะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่ Tyler Open ไม่เกี่ยวนะครับ มันต้องเป็น จาก ไม่ใช่ อ่ะ นี่นี่ มันควรจะเป็นอันนี้นะครับ เนี่ย อ่ะ Letter Love from the team อันนี้คือโค้ดที่ผมใส่นะ ส่วนอันอื่นไม่ใช่นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นอัปเดตหนึ่งปีนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ปิดปรับปรุงนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าโค้ดก็ยังใส่ได้นะ แต่มันอาจจะเป็นที่บางคนหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นแค่บางคนที่ใส่โค้ดไม่ได้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองก๊อปโค้ดมาวาง โอเค เดี๋ยว อ่า ไว้ฝั่งไหนดี อ่า อ่า นี่นี่นี่ เห็นป่ะ มันจะบังโค้ดไหมอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขยายกัน อ่ะ มานี้แล้วกัน อ่ะ ผมจะลองก๊อปโค้ดที่สามนะครับ โค้ดนี้นะฮะ นี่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  โค้ดที่ผมคุมฟ้านะ คือขอต้องขอบคุณคอมเมนต์คุณมากนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าบางคนใส่ได้หรือเปล่านะ คนอาจจะใส่ไม่ได้หรือไงนะ ก๊อปนะ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V ในเกมนะ อ่า อ่า ดูช้าๆนะครับเนี่ย ผมไม่ได้ใส่อะไรนะ ไม่ได้แบบมีอะไรแปลกๆนะ นี่นี่อ่ะ โค้ดตัวเดียวกันเลย เนี่ย ยังคุมดำอยู่เลยนะ ผมก็วางเรียบร้อยนะ ไม่มีตัวไหนแปลกนะ แล้วผมกดโอเคครับ เห็นไหม ก็ยังแลกได้นะฮะ เดี๋ยวจอบัง เนี่ย ก็ยังขึ้นว่า redeem success นะครับ เนี่ย เก็บรางวัลคุณของคุณได้ที่กล่องจดหมายนะครับ อ่ะ ผมจะลองเข้าไปเก็บใหม่เลย เมื่อกี้ผมรับหมดแล้วนะ คือรับทุกอย่างละ มันต้องมีหนึ่งอันเด้งเข้าไปในนั้นเว้ย ก็คือ อันเมื่อกี้ที่ผมใส่ อ่า นี่ครับ เห็นไหม จดหมายจากทีมผู้พัฒนานะครับ ก็ คือผมคิดว่าโค้ดอ่ะ มัน มันมีระยะเวลานะเว้ย แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมบางคนใส่ไม่ได้นะ คุณอาจจะใส่ผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะ อ่ะ มาทีนี้ผมจะใส่ให้หมดเลย เลยอีกสองโค้ด แล้วก็โค้ดบนสุดนะที่ผมยังไม่ใส่ อ่า มีอันนี้นะที่ยังไม่ใส่ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้ไปใส่เนาะ อ่า ก๊อป ย้ายหน้าต่างนี้ออก ผมจะทำให้ดูทีละโค้ดช้าๆเลยนะครับ อ่า นี่ เฮ้ย ผิดผิด อ่ะ กดผิดปุ่ม อ่านี่นี่นี่ คล้ายปะ อันเนี้ย N W N F นะครับ ผมก๊อปสดๆเลยเนี่ยขยายให้ดูเลย นี่เห็นไหม ยังเป็นแถบดำๆอยู่นะครับ มันไม่ใช่ไม่ได้หายอะไรนะโอเค จอย้ายไปย้ายมานิดนึงครับ ขออภัย จากนั้นก็กดโอเคครับ อ่า redeem success นะครับ ต่อมา โค้ดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเปิดจอไปเปิดจอมาอีกแล้ว โค้ดต่อไปเป็นโค้ด อ่าผมได้เปิดนี้ไว้ปะเนี่ย ปิดก่อน โอเคโอเคผมเปิดจอไว้เนาะนี่นี่ อ่าโค้ดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเมาส์ไม่ขึ้น อ่านี่โค้ดสุดท้ายโค้ดอันนี้นะครับนี่เห็นปะเห็นเมาส์ผมปะนี่โค้ดนี้นะโอ้ย โค้ด สาม ดี นะก็ C แล้วก็ V ในเกมนะครับย้ายแป๊บ อ่ะ แล้วก็วางใหม่ อ่านี่ ดูความแตกต่างของโค้ดครับ อ่า พี ดี นะ พี ดี ดับเบิลยู เอ็ม เค โอ ดับเบิลยู เอ็ม แซด ดับเบิลยู สาม ดี อ่าถูกทุกตัวเนาะน่าจะถูกทุกตัวละ จากนั้นก็กด redeem ครับ ปิ้งปอง เรียบร้อย อ่ะเหลือโค้ดสุดท้ายคือโค้ดบนสุดนะแต่ว่าผมว่าโค้ดนี้น่าจะไม่มีปัญหานะเพราะว่ามันเป็นโค้ดจาก Twitch นะฮะนี่นี่โค้ด โค้ดอันนี้นะอันบนสุดนะครับอันนี้อันนี้ยังไม่ใส่ ไอ้เชอ่ะ ก๊อป ก็เรียบร้อยแล้วก็วาง วางปั๊บเห็นไหม subset เหมือนเดิมครับ โค้ดเนี่ยอาจจะมีระยะเวลาประมาณเจ็ดวันไม่ก็หนึ่งเดือนนะแต่ผมไม่แน่ใจเรื่องเวลานะเพราะเขาก็ไม่ได้บอกเรานะครับ โอเคอ่ะเห็นไหมได้ครบทุกอันนะฮะเนี่ยหนึ่ง กี่ไปไหนอันนี้ อันนี้หนึ่งสอง สามสี่ห้าครบพอดีครับห้าโค้ด ก็ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูสองครั้งเลยแล้วกันนะเวลาผมให้โค้ดอะไรนะผมจะ ใช้ดีหลักใส่แล้วก็ใช้ของที่ผมสมัครมา test ใส่ให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยอย่าบอกผมโม้ไม่ได้นะเห็นไหมเนี่ยนี่ผมยังเปิดไม่ได้นะโคโลเซียมเนี่ยผมยังไม่เจ็ดอยู่เลยนะครับเนี่ยคนละ ไอ ดี ด้วยนะฮะ ตัวละครก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้เลยนะครับให้ของมัน unlock เนาะ ไหนกันไหนๆแล้วปะ เดี๋ยวมันดวงดีนะครับ รู้สึกว่าย้ายมาเล่นใน Steam ก็ดีนะเพราะว่าภาพมัน smooth มากเลยนะครับ ถ้าเล่นใน simulation มันกระตุกไง น่าจะเกลือนะเพราะว่าเป็น ไอ ดี ไอ ดี ใหม่นะ ไอ ดี ไหนมันก็เกลืออยู่แล้วโอ้ได้ตัวนี้มาเนาะได้เศษด้วยแสดงว่าได้ซ้ำนะ โอเคครับมาให้เรากลับเข้าไป ไอ ดี หลักกันเลย ไป let's go โอเคครับ แล้วเราก็กลับเข้ามาอยู่ในเวอร์ชั่นของ Simulator เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณภาพของภาพอาจจะ drop ลงซะเยอะนะครับ ก็ตามนั้นฮะ โอเค อันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ วันนี้จะมาเฉลยของ Immortal Trial บทที่สองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้มันไปเก็บในด่านได้นะครับ เนี่ย ไอ้ Lie with Dark Cave นะซึ่ง Dark Cave ก็คือด่านนี้นั่นเองนะครับ Dark Cave กับ Black Cave ก็เหมือนกันนั่นแหละ โอเค แต่ผมขอเล่นนี้ก่อนละกันนะครับ Let's go เขาบอกว่านี้ผ่านยากนะฮะ แต่ผมก็ไม่รู้มันยากตรงไหนเหมือนกัน มันจะใช้ตัวไฟเยอะนะครับ ใช้ของไฟสิ พูดผิด ของไฟก็ไม่ค่อยมีด้วยสิ ไม่เป็นไร Let's go เสียงจะดังไปหรือเปล่า โอ้โห เมื่อกี้ขึ้น สิบห้า เลยเหรอ ดังมากลดอีกสอง มาแล้ว ว้าว โอ้โห บอกเลยว่าเอฟเฟกต์คนละอย่างกับเมื่อกี้เลย เมื่อกี้แบบสวยมากๆนะฮะ อันนี้แบบดูแตกๆนิดนึงนะ อืมเรื่องสิบก็ไม่มีอะไรนะครับ ร้อย อ่า แม็ก เอ่อ เอ่อ แบ็คโทโดส บอกเราว่าเราคือนักรบที่ เอ่อ เรียกว่าไง แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ตามที่ได้ถูก เรียกว่าไง คาดหวังไว้จากพวกที่ เอ่อ Immortal จะแปลว่าอะไรอะ เก่งกว่าอะไรเงี้ย แบบพวก พวกคนเก่งอะ เออ เก่งกว่าเราอีกอะ แต่ว่า แต่ว่าคุณนะรู้อยู่แล้วว่าพลังของ เอ่ม อะไรอะ พลังแบบกำลังเงี้ยเหรอ เพียงแค่อย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านถ้ำแห่งความมืดนี้ไปได้ อืม ให้ฉันให้คำใบ้กับคุณใช่ปะ ครูนี่คือคำใบ้ใช่ไหม เหมือนที่มันให้เราหาคำใบ้อะ คุณไม่มีความหมายอีก เมื่อคุณไปถึงถ้ำอย่า อย่าผีไปตามคำโกหกเกี่ยวกับใต้เท้า What the fuck อืม ผมอ่านถูกไหมเอ่ย อ่า เมื่อเราสำรวจถ้ำอย่าสนใจแค่สิ่งที่อยู่ใต้ตีนนะครับ โอเค บางครั้งเมื่อคุณมองไปข้างบนก่อนคุณจะพบกับความจริง ว้าว สุดยอด นี่ไง โอเค ผมว่ามันใช่คำใบ้เว้ย อันนี้คือคำใบ้ที่ทุกคนต้องไปหาเว้ย ก็คือ คือถ้าใครไม่อ่านในเรื่องของเกมอ่ะ ก็คือไม่สามารถผ่านสิ่งนี้ได้แน่นอนครับ ซึ่งผมก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ จะผ่านยังไง ต้องด่านเดียวเหรอจบแล้วเหรอ เขาบอกว่าอย่ามองใต้ตาใต้ใต้เท้าให้มองขึ้นไปข้างบนนะครับจะเจอกับสิ่งที่เป็นความจริง คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อแสดงว่าถูกแล้วนะครับ เป็นสมบัติเอ่อเป็นภาพวาดลึกลับเกี่ยวกับ มีเอ่อคนสามคนอยู่ในรูปภาพนะครับ อ๋อเออ เดี๋ยวเออไม่ไม่ มันไม่จำเป็นหรอ โอเคเมื่อกี้เหมือนมีเต่าอะไรสักอย่างมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปดูขอดูไปดูเต่าแป๊บนึงไอ้กระดองนะฮะ กระดองเต่ามันคืออะไร Victory เอากดไม่ติด Simulation มันช้าแบบนี้นี่เอง กระดองเต่าที่ใหญ่มากๆก็มีความแข็งแรงแต่ว่าก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรอ่าฮะ เป็นกระดองเต่าที่ใหญ่มาก มันหนัก แล้วก็เหมือนมันค่อนข้างจะทนทาน แล้วแล้วผมเอามาทำไมอ่ะอันเนี้ย ปั๊บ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 ไม่เกี่ยว หรือว่ามันจะปลดอันที่เอ่อสามสองให้ผมวะ ใช่ปะปลดไหมอ่ะ ไม่เปิด แล้วมีอันเดียวด้วยเยี่ยมมาก <laughs> โอเค ผมไปดูเฉลยแล้วแหละมาแล้วแหละผมไม่ต้อง อะไรเยอะๆหรอก ก็คือ upward ข้างหน้า ปั๊บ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  มันเหมือนจะบิดเบี้ยวนิดหน่อย เออช่างมันผมไปดูเฉลยมาแล้วแหละ โอ๊ย เดี๋ยวผมจะเฉลยเลยกันครับสำหรับ special ที่สองนะครับผมก็ไปดูเข้ามาอีกแล้วนะก็คือ อ่ะเมื่อกี้มันบอกแล้วนะก็คือขึ้นนะขึ้นนะครับ ต่อไปเบอร์สองนะครับเบอร์สองเขาไม่ได้บอกนะแต่ว่าก็ซ้ายนะครับ เบอร์สามก็ไม่ได้บอกเหมือนกันครับแต่ก็ขึ้นนะฮะ เบอร์สี่ก็ซ้ายอีกรอบครับ เรียบร้อยฮะอันนี้คือสิ่งที่ถูกครับแต่คือผมไม่รู้ว่าสองอันเนี้ยเขาไปหามาจากไหนหมายถึงสอง สาม สี่เนี่ย คืออันแรกเรารู้จากเนื้อเรื่องเมื่อกี้ไง โอ้เสียงหมาถ้าเข้าไมค์ขออภัยครับ แต่ว่าสอง สาม สี่เนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้ฉะนั้นกด Impel to Soul เลย เรียบร้อยวิ่ง เรียบร้อยครับจบ ง่ายมากฮะสำหรับ ไม่ไม่ง่ายหรอกคือไม่รู้เอามาจากไหนอะแต่อันแรกผมรู้นะเอามาจากไหนแต่อันสอง สาม สี่เนี่ยมาจากไหน คือถ้าเราอิงตามเมื่อกี้ก็คือ ก็คือตอนแรกมีสามส่วนใช่ไหมก็คือ ถ้านับจากหนังสือในในเรื่องมีหนึ่งกับสอง แล้วก็อันนี้คือสาม เพราะว่าอันสุดท้ายคือซ้ายใช่ไหม ใช่สุดท้ายคือซ้าย ส่วนอันนี้ เป็นกระดองเต่าที่ใหญ่แล้วก็แข็ง แล้วก็เอ่อ เอ่อ เรียกว่าไงมันหนาแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรเอ่อแปลกใหม่เกี่ยวกับกระดองอันนี้ แล้วคือได้มาสองอันแต่คำอธิบายไม่เหมือนกันมี shell หนึ่งกับ shell สอง ไม่รู้ทำไปได้เหมือนกันแต่ก็เป็นว่าประมาณนี้ครับสำหรับการแก้ปัญหานะครับคลิปนี้มาสั้นๆนะครับเพียงประมาณสิบห้านาทีนะครับ ก็ผมได้บอกที่บอกไปต้นคลิปนะครับว่าใครใส่โค้ดไม่ได้ก็ลองใส่ดีๆนะครับผมว่ายังใส่ได้อยู่นะฮะส่วนถ้ามัน เลยไปมากกว่านี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมันอาจจะไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าโค้ดอาจจะหมดอายุแล้วนะครับ โอเคครับแปลว่าใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับถ้าใจดีอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ตอนนี้ก็ยังสุ่มไม่ได้ตัวอะไรนะครับ ก็รอต่อไปครับผมไปละเจอกัน see you.